สวัสดีครับ วันนี้ก็ปิ๊กมาปะกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือนะครับ ประจำวันที่ 28 มกราคม 2567 นะครับ เราก็มาดูแผนที่อากาศกันก่อนนะครับ ก็จะพบว่ามีลักษณะของบริเวณความกดอากาศสูงนะครับกำลังค่อนข้างแฮงเนี่ยก็ยังคงปกคลุมในส่วนของบริเวณประเทศไทยของเราอยู่นะครับ แต่ว่ากำลังที่ปกคลุมตอนนี้เนี่ยก็จะเริ่มอ่อนกำลังลงไปพ่องแล้วนะครับ ประกอบกับมีลักษณะของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ ก็ได้เคลื่อนมาในส่วนของพาดผ่านบริเวณภาคเหนือของเฮานะครับก็ทำให้ภาคเหนือของเฮานะครับ ตอนเช้าเนี่ยก็ยังคงมีอากาศเย็นอยู่นะครับ แล้วก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับ ประมาณ20%ของพื้นที่ในวันนี้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดภาคเหนือตอนบนวันนี้นะครับ มีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ โดยมีฝนฟ้าคะนองนะครับ20%ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากเกาะบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แป้ และก็น่านนะครับ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับ คาดว่าจะอยู่ที่ 28 ถึง 29 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันพุธนะครับ อยู่ที่ 18 ถึง 19 องศาเซลเซียส ยอดดอยนะครับก็ยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดได้อยู่นะครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ที่ 6 ถึง 13 องศาเซลเซียสครับ ภาคเหนือตอนล่างนะครับ มีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ แล้วก็มีฝนฟ้าคะนองนะครับ20%ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากก็อยู่บริเวณจังหวัดตากนะครับ สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก แล้วก็กำแพงเพชรนะครับ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับ อยู่ที่ 29 ถึง 31 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนต่ำสุดอยู่ที่ 20 ถึง 21 องศาเซลเซียส ยอดดอยนะครับก็ยังคงมีอากาศหนาวอยู่นะครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 11 ถึง 14 องศาเซลเซียสครับ ในวันนี้เองนะครับ ฝนภาคเหนือของเราก็จะมีพื้นที่ที่กระจายตัวค่อนข้างที่จะหลายพื้นที่อยู่เหมือนกันนะครับ เป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองนะครับ ก็จะครึ้มๆหน่อยนะครับ อย่างไรก็ขอให้ระมัดระวังการสัญจรในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ตัวนะครับ ส่วนฝนแนวโน้มโดยรวมนะครับ ตั้งแต่วันพุธไปก็จะเริ่มลดลงไปนะครับ แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยก็จะค่อยๆขยับลงตามนะครับ หากมีข้อสงสัยสอบถามพยากรณ์อากาศนะครับ 053-277919 ก็โทรมาสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็ขอจบรายงานพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน